สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับนากับน้องนะครับ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์นะครับ นี่ครับ ไปรับพระมาพี่ชายนะครับ ไปรับพระสวยๆมานะครับนี่ฮะมาแบ่งพี่น้องกันอีกแล้วนะครับ ใครไวใครได้เหมือนเดิมครับนะกับสุดยอดนะครับนะเหรียญและพระผงนะครับแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะครับร่วมพุทธาภิเษกวันที่แปดเดือนแปดที่ผ่านมาครับนะฮะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะและพระผงนะครับมูลค่าเริ่มแพงเริ่มขยับสูงขึ้นนะฮะน้องก็ไปหามาพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ถามว่าไอ้ตรงตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือนะฮะ อ่าสำหรับป้องกันการอ่าใครอ่าดูเป็นว่าเป็นเหรียญนะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกนะครับราคาค่อนข้างสูงพี่นะครับและก็เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับนะเพราะรุ่นนี้จะสร้างเป็นงานพระผงมาครับนะเป็นงานพระผงที่เห็นกันมาพี่นะครับนะเขาจะเอานี้ถ่วงไปด้านล่างนะครับนะ และที่สำคัญนะครับเนี่ย อันนี้นะครับนะคือผ่านการพุทธาภิเษกนะครับส่วนมากอ่าพี่ๆน้องนะครับส่วนมากเอาไปจานกันนะครับเอาไปให้เอาไปจานกันแล้วก็อ่าเอาไปพันกับรอบเหรียญนะครับให้ดูคลาสสิกแล้วก็สามารถไปทำอ่าเป็นตะกรุดได้นะครับนะแล้วก็แปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะพี่ที่ร่วมพุทธาภิเษกนะครับนะ พี่คิดดูแล้วกันนะครับว่าอ่าบอกเลยว่าเข้มขลังแน่นอนพี่นะฮะสำหรับรุ่นนี้แล้วที่เป็นรุ่นที่นิยมณตอนนี้นะครับนะอย่างที่ผมอ่าบอกนะพี่ๆนะฮะนะฮะว่าตอนนี้เก็บได้เก็บนะพี่นะฮะตอนนี้เก็บได้เก็บนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปนะฮะเกจิที่มาร่วมพุทธาภิเษกคร่าวๆให้ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนะนี่ฮะ นะสำหรับวันนี้นะครับพี่จะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนะมีอ่าเกือบครบทุกรายการเลยพี่นะครับก็ได้มาตามนี้พี่นะครับไปวิ่งไปรับมาให้ สำหรับคนชอบถูกใจกันเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่ครับ นะฮะเดี๋ยวมาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญทองฝาบาทนะครับโอ้โหก่อนจะได้มาได้พี่นะฮะเหรียญทองฝาบาทก่อนจะได้พี่นะฮะหายากมากๆพี่นี่ฮะ รายการนี้นะพี่นะเลข code number พี่หนึ่งสี่สี่สองครับเลข code number หนึ่งสี่สี่สองพี่นี่ฮะ รายการนี้ครับสวยๆพี่นี่ฮะ หนึ่งสี่สี่สองนะครับรายการที่หนึ่งเนื้อทองฝาบาทนะครับเปิดราคาเดิมพี่ นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเปิดราคาเดิมพี่ชายเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นเลข code number หนึ่งห้าแปดสองครับเลข code number หนึ่งห้าแปดสองนะครับนี่ฮะสวยๆอย่างนี้พี่นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับองค์ที่สองนะครับนะเจ็ดร้อยบาทนะครับนะเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่สามครับนี่ นี่นะครับความสวยพี่เลข code number หนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับเลข code number หนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับพี่นะครับอยากให้เก็บนะพี่นะฮะเพราะตอนนี้อาเหรียญหายากแล้วพี่นะครับเพราะเหรียญหายากแล้วนะครับนะ นี่ฮะ นะฮะสวยๆพี่นะครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ฮะ นี่ครับรายการที่สามนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับรายการที่สี่เป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นรายการที่รองจากเนื้อเงินนะครับเป็นรายการที่รองจากเนื้อเงินนะครับนะรายการบนสุดจะเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับแล้วก็เป็นเนื้อสำริดแล้วก็มาเป็นเนื้อนวะนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับนี่ เนื้อสำริดนะครับเลขค้นเบอร์เก้าศูนย์หนึ่งครับ เลขค้นเบอร์เก้าศูนย์หนึ่งนะครับรายการนี้แปดร้อยห้าสิบนะครับ องค์นี้ผมขอแปดร้อยห้าสิบนะครับนะนี่ฮะได้มาแค่หนึ่งองค์พี่นะครับเพราะเป็นรายการหายากพี่นะครับ รายการหายากนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับเจ้าสัวเหนือดวงนะครับแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยนะครับพุทธาภิเษกที่วัดพระธาตุพนมนะครับแล้วที่สำคัญนะครับยันด้านหลังนะครับหลวงปู่แม่ตาเป็นเขียนให้นะครับหลวงปู่แม่ตาเขียนให้นะครับนะยันอักขระด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้สุดแน่นอนนะครับ และตอนนี้ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆพี่นะครับแล้วก็หายากนะครับตอนนี้น้องตั้งรับนะครับไม่อั้นนะครับนี่ เพื่อเอามาแบ่งพี่น้องนะครับนี่ฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์สองหกสี่พี่นะฮะเลขค้นเบอร์สองหกสี่ครับ นี่ฮะ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่นะฮะสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ รายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับรายการที่ห้า ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ มาลุยกันต่อไปกันต่อรายการถัดไปครับเป็นรายการที่หกครับเนื้อทองแดงเหมือนเดิมพี่เลขค้นเบอร์สองสามเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์สองสามเจ็ดนะครับเนี่ยฮะ รายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกครับ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับนะเนื้อทองแดงเหมือนเดิมพี่เลขค้นเบอร์สองหนึ่งเก้า เลขค้นเบอร์สองหนึ่งเก้าพี่จ๋านะครับรายการที่สามไอห้าร้อยห้าสิบบาท รายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับรายการที่แปดเนื้อทองแดงครับองค์สุดท้ายนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสามเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสามที่พี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เก็บได้เก็บครับพี่ชายเก็บได้เก็บนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับนะรายการที่แปดนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปเป็นหนึ่งพี่นะขออนุญาตถ่ายรูปเป็นหนึ่งนะพี่ นะฮะสวยมากเหรียญสวยจริงๆนะครับขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่นะครับนะ ต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญพระผงนะครับนะฮะผมขออนุญาตส่องให้พี่น้องได้รับชมความสวยกันครับไม่ให้ดูมวลสารครับพี่นี่ฮะ พี่ดูมวลสารเต็มๆนี้ครับเนื้อคำข้าวนะครับสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์ เนื้อคำข้าวสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์นี้ นี่ครับนี่ฮะ รายการนี้พี่นะฮะราคาเดิมพี่ชายแบ่งไปพี่น้องราคาเดิมครับพระผงนะครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งสอง แปดสองครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองแปดสองครับรายการนี้แบ่งพี่น้องราคาเดิมครับสามร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งไปพี่น้องราคาเดิมครับสามร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการนี้รายการที่เก้าครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะครับสวยๆวันนี้พี่มวลสารแน่นๆนะครับ มวลสารแน่นๆนะครับนี่ นี่ฮะรายการที่สิบนะครับ ด้านหลังนะพี่นะฮะพี่ดูด้านหลังนะครับ มวลสารเต็มกราฟอย่างนี้พี่นะฮะมวลสารเต็มพิกัดนะครับ นี่ฮะ มวลสารแน่นๆพี่นี่ฮะ เลข code number นะพี่จ๋า เลข code number อยู่ฝั่งนี้นะฮะ เลข code number หนึ่งศูนย์สี่สามครับ เลข code number หนึ่งศูนย์สี่สามนะครับรายการนี้รายการที่สิบนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับพระผงจะราคาสามร้อยห้าสิบบาททั้งหมดนะครับนะฮะพระผงจะราคาสามร้อยห้าสิบบาททั้งหมดนะครับ มาลุยกันต่อรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อเกสรนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อเกสรนะครับมวลสารแน่นๆอย่างนี้พี่มวลสารแน่นๆเต็มระบบอย่างนี้พี่ มาดูเลขโค้ดกันพี่ เลข code number สองห้าเก้าพี่ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดเลข code number สองห้าเก้าครับเนื้อเกสรนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อคำข้าวพี่นะครับมาเป็นเนื้อคำข้าวอีกครับนี่ พี่ดูมวลสารนะครับ โอ้โหมวลสารแน่นๆอย่างนี้พี่ นี่ฮะ มวลสารแน่นๆนะพี่ นะครับ สวยๆนะครับนะเลข code number พี่จ๋าหนึ่งสามหนึ่งแปดครับเลข code number หนึ่งสามหนึ่งแปดนะครับนะรายการที่สิบสองพี่หนึ่งสามหนึ่งแปดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามสวยๆแบบนี้นะพี่นี่ฮะ เลข code number พี่ หนึ่งสองเจ็ดสองครับเลข code number หนึ่งสองเจ็ดสองนะครับรายการนี้พี่รายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับนะถ้ายกคู่นะพี่นะองค์สามเรายกคู่หกร้อยนะพี่นะครับรุ่นนี้ยดเด่นยดเด่นนิดหน่อยพี่นะราคาแรงนะพี่พี่ดูซากมันอยู่นะครับมาทุกอย่างกันหมดพี่นะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อใบลานครับเลข code number สี่สามหนึ่งหกครับเลข code number สี่สามหนึ่งหกครับเนื้อใบลานพี่ เนื้อใบลานคชสารล้านปีครับนะรายการนี้รายการที่สิบสี่ครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อคำข้าวพี่ เป็นเนื้อคำข้าวนะครับมวลสารหลุดนะครับไม่ได้แตกนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่ามวลความจริงมันมีน่าจะมีมวลสารนะครับนะ นี่ครับรายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันพี่น้องเบาๆพี่ นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องเบาๆพี่เอาไปเท่าทุนนะครับนะเอาไปเท่าทุนพี่ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอ นะครับขอค่าส่งขอสองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับรายการนี้รายการที่สิบห้านะพี่นะครับ ต่อมารายการถัดไปครับรายการที่ สิบหกครับ รายการที่สิบหกเลข code number สี่สี่เจ็ดหนึ่งเลข code number สี่สี่เจ็ดหนึ่งครับเนื้อว่านเกสรว่านนะครับเอ้ยขอโทษพี่นะรายการที่สิบอ่าสิบเอ็ดเนี่ยเป็นเนื้อจินดามณีนะพี่เนี่ยรายการเนี้ยเกสรว่าน นะครับรายการนี้ครับนะรายการที่สิบ หกนะครับเป็นเนื้อเกสรว่านนะครับ เลข code number สี่สี่เจ็ดหนึ่งนะครับนี่ฮะเนื้อเกสรเนื้อว่านนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับเมื่อคุณสิบหกนะครับนะรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดพี่นะฮะมวลสารแน่นๆครับเนื้อเกสรว่านนะครับเลข code number สี่ เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับนะฮะเลข code number เป็นไงพี่นะสี่สามศูนย์หนึ่งนะฮะนี่ฮะ สี่สามศูนย์หนึ่งนะครับรายการที่สิบเจ็ดเนื้อเกสรว่านนะครับสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่หกร้อยพี่ นะครับ มาดูกันต่อวิชารายการต่อไปครับเป็นเนื้ออ่าแร่นะครับว่านกายสิทธิ์นะครับ เป็นเนื้อแร่ว่านกายสิทธิ์นะครับนะนี่ เลข code number พี่ สามห้าสี่สองครับเลข code number สามห้าสี่สองเนื้อแร่กะว่านกายสิทธิ์ครับรายการนี้ครับแบ่งปันพี่น้องนี่ครับนี่ฮะ นะฮะที่สวยพี่นะฮะแบ่งปันพี่น้องนะครับสายคลาสสิก แบ่งปันพี่น้องราคาเบาๆพี่ชาย นะครับสามร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมพี่ ต่อมาครับเป็นรายการที่ สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้ามาดูมวลสารพี่ รายการที่สิบเก้าเลข code number สามสามหกหนึ่งครับ เลข code number สามสามหกหนึ่งพี่ นี่ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับในราคาเบาๆพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาเป็นรายการต่อไปครับนะเป็นรายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบนะฮะเลข code number หนึ่งสามสองสามครับเลข code number หนึ่งสามสองสามพี่ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะ นี่ครับสวยๆ นี่ฮะ วันนี้ครับมีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับยี่สิบรายการนะครับถ้าชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะพี่นะครับบอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ดแน่นอนนะครับใครไวใครได้พี่นะใครชอบองค์ไหนรีบปิ่นเข้ามาได้เลยครับนะฮะอีกหนึ่งรุ่นที่ร้อนแรงมากๆพี่นะครับอีกหนึ่งรุ่นร้อนแรงมากๆพี่นะฮะบอกเลยว่าท่วมๆพี่นะครับบอกเลยว่าท่วมๆนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากๆครับ